การดำเนินโครงการสำนักงานเขตสุจริตของสพป.เชียงใหม่เขต 2 ด้วยสำนักงานน่าอยู่ สำนักงานสมานฉันท์ สำนักงานทันสมัย MODEL สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 เริ่มดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโครงการสำนักงานเขตสุจริต ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2558 ถึง 2564 เป็นระยะเวลา 7 ปี และยังคงจะดำเนินการต่อไปตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 โดยกลุ่มอำนวยการเป็นผู้รับผิดชอบหลัก ได้นำอัตลักษณ์องค์กร สำนักงานน่าอยู่ สำนักงานสมานฉันท์ สำนักงานทันสมัย และวัฒนธรรมองค์กร มุ่งผลสัมฤทธิ์ สุจริตเป็นธรรม นำเทคโนโลยี มีจิตบริการ ทำงานเป็นทีม ของสพป.เชียงใหม่เขต 2 มาพัฒนาหลอมรวมเป็นรูปแบบ MODEL ในการบริหารจัดการดำเนินโครงการได้แก่ สำนักงานน่าอยู่ สำนักงานสมานฉันท์ สำนักงานทันสมัย MODEL ดังนี้ สำนักงานน่าอยู่คือการจัดสิ่งแวดล้อมภายในสพป.เชียงใหม่เขต 2 ให้มีความน่าอยู่ สะอาด สวยงาม ให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงาน และเพิ่มการแสดงเชิงสัญลักษณ์ ด้านการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร คุณธรรม ความโปร่งใส และต่อต้านการทุจริต เพื่อกระตุ้นเตือนใจบุคลากรในการปฏิบัติงาน ภายในบริเวณสำนักงาน ห้องประชุม และห้องทำงาน สำนักงานสมานฉันท์คือการทำงานเป็นทีมแบบมีส่วนร่วมอย่างเป็นกัลยาณมิตร โดยการดำเนินกิจกรรมทุกกิจกรรม ทุกคน ตั้งแต่ระดับทีมบริหารองค์กร ไปจนถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันแก้ไข ด้วยความเป็นกัลยาณมิตร สำนักงานทันสมัย คือการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความสะดวก รวดเร็ว และประหยัดเวลา ประหยัดทรัพยากร แก้ไขปัญหาการทำงานร่วมกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้แก่ การประชุมคณะทำงานผ่านระบบ Google Meet การเก็บรวบรวมข้อมูล การเปิดเผยข้อมูลสาธารณะด้วยระบบ Google Drive กลาง ผ่านหน้าเว็บไซต์ การสร้างบทเรียนออนไลน์ เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน การแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม การผลิตสื่อดิจิทัล คลิปวิดีโอ อินโฟกราฟิก ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างจิตสำนึก และกระตุ้นการรับรู้เรื่องความโปร่งใส และการต่อต้านการทุจริต การดำเนินโครงการสำนักงานเขตสุจริตของสพป.เชียงใหม่เขต 2 ประกอบด้วย 5 ขั้นตอนได้แก่ ขั้นตอนที่ 1 การประชุมวางแผนบุคลากรสพป.เชียงใหม่เขต 2 ทุกระดับ ร่วมกันประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับโครงการ ขั้นตอนที่ 2 จัดทำโครงการ 2 โครงการ ขั้นตอนที่ 3 ดำเนินการตามกิจกรรมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริตจำนวน 5 กิจกรรม โครงการเทิดทูนสถาบันยึดมั่นจิตอาสา พัฒนาเขตสุจริตจำนวน 8 กิจกรรม ขั้นตอนที่ 4 การทบทวน การปรับกิจกรรม และการติดตามงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขั้นตอนที่ 5 สรุปและการประเมินผล โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของบุคลากร ปัจจัยความสำเร็จ 1. ผู้นำองค์กรให้ความเอาใจใส่และการบริหารงานอย่างมีธรรมาภิบาล 2. บุคลากรภายในทุกคนที่ให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยคิดช่วยทำ 3. การนำเทคโนโลยีสารสนเทศเชิงสร้างสรรค์มาประยุกต์ใช้เพื่อกระตุ้นความสนใจ กระตุ้นความร่วมมือและอำนวยความสะดวกในการทำงานให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด การเผยแพร่ผลงานที่ประสบความสำเร็จได้เผยแพร่ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียและสื่อมวลชนแขนงต่างๆ โครงการสำนักงานเขตสุจริตของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 มีความสอดคล้องกับคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริตครบทุกข้อ ได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ อีกทั้งยังสอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริตทั้ง 3 ข้อ คือการปลูกฝัง การป้องกัน และการสร้างเครือข่าย ทั้งหมดนี้ส่งผลให้บุคลากรทุกคนร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กร มุ่งผลสัมฤทธิ์ สุจริตเป็นธรรม นำเทคโนโลยี มีจิตบริการ ทำงานเป็นทีม อันนำไปสู่อัตลักษณ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 สำนักงานน่าอยู่ สำนักงานสมานฉันท์ สำนักงานทันสมัยอย่างยั่งยืน